สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปวัดงานกันที่ชลบุรีนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปวัดงานข้างในกันค่ะ หลังจากที่เราวัดนะคะ ได้ไซส์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะให้ลูกค้านะคะ มาเลือกผ้าแต่ละห้องนะคะ ว่าแต่ละห้องเนี่ยโทนสีแบบไหนชอบสีอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาเลือกผ้ากันค่ะ ตอนนี้หวานก็วัดออกแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกแบบเลือกผ้าต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันติดตั้งนะคะ เรามาดูกันว่าบ้านนี้ออกมาจะสวยขนาดไหนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการให้หวานไปวัดออกแบบหน้างานแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่เพจด้านล่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรดีๆอยู่หน้าเพจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็เลือกดูนะคะ ขั้นตอนแรกเลยของการจองผ้าม่านร้านเราก็คือต้องส่งรูปถ่ายนะคะ แจ้งจำนวนชุดชื่อหมู่บ้านโครงการให้ด้วยนะคะ เราก็จะมีแอดมินคอยแจ้งราคาให้ทราบเลยค่ะ หลังจากที่ทราบราคาแล้วก็สามารถจองนะคะ แล้วก็นัดวันเข้ามาวัดแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากวัดแล้วก็รอนะคะ รอชมผ้าม่านสวยๆได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ